โอเคครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็วันนี้ครับผมได้ทำการลง add-on ในเกม Minecraft นะครับ ที่จะทำให้เกม Minecraft ของเรานั้นนะครับ สามารถแปลงร่างเป็น Mask Rider ตัวอะไรก็ได้นะครับผม แล้ว add-on นี้จะมีลูกเล่นอะไรกันบ้างนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อแจ้งเตือนว่าคลิปผมมาแล้วนะครับผมกดกันแล้วใช่ไหมครับ งั้นก็ไปชมคลิปกันได้เลย มาโอเคครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ Add-on Mask Rider Decade นะครับผม ซึ่งถ้าเราลง Add-on นี้นะครับ มันก็จะมีไรเดอร์พวกนี้นะครับ เกิดตามธรรมชาติครับผม ซึ่งอันนี้ผมไม่ได้เสกมานะ อันนี้มันเกิดตามธรรมชาติเองเลยครับ นะมีอีกตัวหนึ่งก็คือตรงนั้นนะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลย Add-on นี้นะครับจะเพิ่มไอเทมเข้ามาตามนี้เลยนะครับ นี่มันก็จะเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับไรเดอร์นะครับ ก็จะมีการ์ดมีที่แปลงร่างนะครับ มีท่าไม้ตายอะไรพวกเนี้ยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูวิธีแปลงร่างเป็นไรเดอร์กันดีกว่านะครับ วิธีแปลงร่างนะผมเราก็ต้องใช้ไอเทมชิ้นนี้เลยนะครับ นั่นก็คือ Neo Decade Driver นั่นเองนะครับ วิธีการใช้งานนะครับผมเราก็แค่ถือ Neo Decade Driver ไว้แล้วก็กดค้างที่หน้าจอครับ แล้วก็รอสักพักหนึ่งนะครับ มันก็จะเข้ามาอยู่ที่ตัวเราแบบนี้นะครับ นี่ประมาณนี้เลย แล้วมันจะมีไอเทมให้ สองชิ้นครับ อันนี้ก็คือ Life Book นะครับผมนี่ ถ้าเรากดค้างที่หน้าจอมันก็จะเป็นการเปิด Life Book นั่นเองนะครับ Life Book คืออะไร Life Book คือที่เหมือนแบบที่เก็บการ์ดนะครับ แล้วไอเทมชิ้นต่อมานะครับผมก็คืออันนี้เลยนะครับ ก็คือ Neo Decade Driver นะครับ ถ้าเรากดค้างปุ๊บ นี่มันก็จะเป็นการเปิดเข็มขัดนะครับ เพื่อใส่การ์ดเข้าไปนะครับ ถ้ากดอีกทีก็เป็นการแปลงร่างนะครับผม แต่ตอนนี้เรายังไม่มีการ์ดนะครับ ซึ่งวิธีการใส่การ์ดผมเราก็แค่หยิบจากเนี่ยไอเทมพวกนี้มาเลยนะครับ หยิบมาสักใบหนึ่งนะครับผมแล้วก็กดค้างที่หน้าจอแบบนี้นะครับ แล้วก็กดเปิดอันนี้นี่มันก็จะได้แล้วนะครับ นี่มันก็จะมีไอเทมนี้โผล่มานะครับ เดี๋ยวผมขอใส่การ์ดไรเดอร์ทุกตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวผมมารีวิวอีกทีนะครับผม ขอเวลาแป๊บหนึ่ง
One hour later.
โอเคครับผมมาตอนนี้ผมก็ได้ใส่การ์ดครบทุกใบแล้วนะครับผมนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ก็จะครบทุกใบแล้วมาเดี๋ยวเรามารีวิวตัวแรกกันก่อนนะครับ ซึ่งผมจะรีวิวไปทีละตัวเลยนะเรียงตัวกันไปเลยนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าผมเรียงถูกหรือเปล่า ถ้าเรียงผิดก็ขออภัยกันด้วยนะครับ เริ่มจากตัวแรกผมก็จะเป็นคูกะนะครับผมคูกะ ก็วิธีการแปลงร่างครับ แล้วก็เปิดอ่า Neo Decade Driver ก่อน ปึ๊บแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาคูกะการ์ดใส่นะครับผมกดค้างเลยนี่
仮面ライド
นี่ก็จะมีเสียงเอฟเฟกต์เสียงภาคด้วยนะครับ แล้วก็ กดโค้ดครับผมปิด
クーガ
นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี่นี่คือการแปลงร่างนะครับผมนี่ก็จะเป็นแบบนี้แล้วนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเท่ใช้ได้เลยนะ แต่ละตัวครับจะมีท่าไม้ตายของมันนะครับ ผมก็จะเป็น Rider Kick ทุกตัวเลยนะครับ อย่างเช่นคูกะนะครับผมนี่คูกะก็จะมีนี่ Final Attack คูกะการ์ดนะครับ ก็จะเป็นท่า Rider Kick นั่นแหละนะ เดี๋ยวเรามารีวิวให้ดูกันนะครับ วิธีการใช้งานนะครับผมเราก็แค่เปิดอันนี้ก่อน แล้วก็ใส่การ์ดเข้าไป
ファイナルアタックライド。
นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับท่าไม่ตายนะครับผมก็เป็นท่า Rider Kick นั่นเองนะครับซึ่ง Rider Kick เนี่ยมันเหมือนกันทุกตัวนะครับท่าเหมือนกันเดะเลยนะครับผมถ้าใครอยากเห็นท่า Rider Kick ตัวอื่นๆนะครับก็โหลดไปเล่นเองนะครับผมลองไปเล่นดูนะครับแล้วก็จะรู้ครับผมว่าจะเป็นจะเป็นยังไงมันเท่ตรงมี sound effect แล้วก็มีแอนิเมชันด้วยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยซึ่งก็ทุกตัวนะครับมันก็จะทำท่าเดียวกันหมดเลยนะครับสำหรับการ Rider Kick ครับก็ถ้าใครอยากเห็นก็ไปโหลดแล้วก็เล่นเอาเองนะครับลองไปเล่นดูวิธีการคืนร่างนะครับนี่มันจะมีไอเทม Untransform อยู่นะครับเราก็กดค้างได้เลยนี่แบบนี้นะครับ แล้วมันก็จะให้ไอเทม Neo Decade Driver กลับมาแบบนี้เลยนะแล้วก็สามารถใส่ใหม่ได้นะครับแล้วก็การ์ดของเราก็ยังอยู่นะครับนี่ นะการ์ดอยู่ทุกใบเลยตัวต่อมานะครับก็จะเป็นอากิโตะนะครับผม
仮面ライドアギト。
นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับอากิโตะของเรานะครับผมก็จะเป็นร่างสีทองแบบนี้เลย ก็คล้ายๆกับคูกะนะครับแต่ว่าเป็นร่างสีทองแล้วก็มีเขานะครับงอกขึ้นมาอีกนิดนึงให้มันยาวขึ้นประมาณนี้ก็ตามนี้เลยนะครับสำหรับอากิโตะก็จะเป็นสีทองแบบนี้เลยอ๋อดูโคตรเท่เลยนะครับตัวต่อไปนะผมก็จะเป็นริวคีนั่นเองนะครับมาเดี๋ยวเราแปลงร่างกัน
仮面ライド
โอเคประมาณนี้นะครับนี่ก็จะเป็นตามนี้เลยตัวต่อมาผมก็จะเป็นไฟนะครับผม
仮面ライド
นี่โคตรเท่นะครับก็มีแอนิเมชันการแปลงร่างเนี่ยแหละมันทำให้ดูหล่อเท่นะฮะตัวต่อมาผมก็จะเป็น Mask Rider Blade นะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกัน
仮面ライド
นี่ประมาณนี้นะครับก็จะเป็นหัวแหลมๆแบบนี้เลยตัวต่อมานะผมก็จะเป็นฮิบิกินะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกัน
仮面ライド
อ่านี่สำหรับฮิบิกิก็จะเป็นประมาณนี้ครับมันจะไม่มีแอนิเมชัน เท่าไหร่นะมันก็ไม่มันมันมันไม่มีเลยแหละนะครับมันอยู่ดีก็โผล่มานะหรือมันบั๊กก็ไม่รู้อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับตัวต่อมานะผมก็จะเป็นคาบุโตะนั่นเองมาเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะเป็นยังไง
仮面ライド
อ่าก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับ Mask Rider คาบุโตะนั่นเองนะก็จะเป็นเหมือนอ่าแมลงนะครับเป็นแนวแมลงนะตัวต่อมานะผมก็จะเป็นตัวพระเอกมาแล้วอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ก็จะเป็น Mask Rider เดนโอนั่นเองนะครับมา แปลงร่างกันดีกว่า
仮面ライ。
ซึ่งสำหรับเรนโอนะครับ มันไม่มี sound effect นะครับผมก็ไม่ มัน มัน มันบั๊กหรือเปล่านี่ผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ผมลองแก้แล้วมันก็ไม่ได้นะครับ ก็ไม่มีเสียงเอฟเฟกต์นะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะครับ อย่างน้อยก็มีแอนิเมชันละกันนะครับผม เออ ตัวต่อมาผมก็จะเป็นคิบะนะครับ
仮面ライド。
นี่ เฮ้ย ต่อไปร่างสีสวยนะ บอกเลยว่าสวยนะครับ ว่าแอนิเมชันทำสวยดีนะฮะ ก็โมเดลจะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับตัวคิบะนะครับผม ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นดีเคดนะครับผมนี่เจ้าของเข็มขัดเลยนะฮะ มาเดี๋ยวเรามาแปลงร่างกันดีกว่า
仮面ライド。ディケイ。
นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับสำหรับดีเคของเรานะ โคตรเท่ประมาณนี้เลย ซึ่งดีเคของเราครับจะมี skill พิเศษด้วยนะครับหนุ่มถ้าเราเอาไปเนี่ยไปที่ช่องสล็อตของเราเนี่ยที่ช่องว่างๆนะครับ แล้วเรากดย่อแล้วกระโดดนะครับ นี่แล้วมันจะให้ดาบมานะครับผมเป็นประมาณนี้เลย แล้วถ้าสมมุติเราอยากเปลี่ยนเป็นปืนนะครับ ก็กดย่อครับแล้วกดคลิกทีหนึ่งนี่ก็จะเปลี่ยนเป็นปืนให้แล้วนะครับนี่แล้วก็สามารถยิงได้นะครับเนี่ยยิงได้เลยนะฮะ แล้วก็ถ้ากดย่อแล้วคลิกอีกทีก็จะเปลี่ยนเป็นดาบเหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้ มาเดี๋ยวเรามารีวิวท่าของดีเคดกันนะครับ ก็จะมีอยู่การ์ดอยู่ห้าใบนะครับ มาเดี๋ยวเราเริ่มจากใบแรกก่อนนะ มา
アタックライド。
นี่อันนี้ก็จะเป็นการยิงใช่ไหมการยิงปืนนะฮะ ต่อไปครับใบที่สองนะครับผม
アタックライド。イリュージョン。
นี่อันนี้ก็จะเป็นการแยกร่างนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย แยกกลายเป็นแยกออกมาสี่ร่างนะครับ รวมเราเป็นห้านะครับผม การ์ดใบต่อมานะครับ มา
アタックライド。
นี่ อันนี้ก็จะเป็นการหายตัวนะครับผม ซึ่งหายตัวเนี่ย เราหายตัวได้ประมาณ ยี่สิบ วินะครับ แค่ ยี่สิบ วิเท่านั้นนะครับ ถ้าเวลาหมดนะครับ เราก็จะกลับคืนมาเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวรอดูครับ รอดู รอดู เดี๋ยวรออีก ยี่สิบ วิ อีก เก้า วิ เก้า วิ นี่ครับ มันก็จะขึ้นข้อความนับถอยหลังแบบนี้นะครับ นี่กลับมาแล้วนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้เลย แล้วก็ใบต่อมาครับ ก็จะเป็น slash นั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน
アタックライド。
อ๋อ จะเป็นการฟันดาบนะครับ แต่มันฟันได้ทุเรศมากเลยเมื่อกี้ <laughs> ตัวหันแต่หัวไม่หัน <laughs> โคตรโคตรฮาเลยวะ การ์ดใบสุดท้ายครับ ก็จะเป็นการ์ด Final Attack Decade นะครับผม หรือท่า Rider Kick นั่นแหละ โอเคมา เดี๋ยวเราลองมาดูกันครับว่าท่า Rider Kick เป็นยังไง
ファイナルアタックライド。
นี่ก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับผมสำหรับท่า Rider Kick ของ Decade นะครับ ซึ่งก็ท่า Rider Kick เนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับ ทุกตัวเหมือนกันหมดเลยนะครับทำท่าเดียวกันหมดเลยนะครับสำหรับ add-on นี้นะ ตัวต่อมาผมก็จะเป็นนี่ Mask Rider Double นั่นเองนะครับ มาเดี๋ยวเรามารีวิวกัน
仮面ライド
อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับ Mask Rider Double นั่นเองนะฮะ ต่อมาผมก็จะเป็น Mask Rider O นั่นเอง
仮面ライド
นี่มีเสียงเพลงมาด้วยนะครับ ก็จะเป็นแดงเหลืองเขียวนะผมใช้เหรียญนะ แต่ว่าอันนี้ไม่ต้องใช้เหรียญครับ ใช้การ์ดแทนนะ ใช้การ์ดก็สามารถแปลงร่างได้อ่าเป็นไงล่ะ ต่อมาก็จะเป็นโฟเซ่ครับ
仮面ライド
นี่ นี่คือ Mask Rider โฟเซ่นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นหัวแหลมๆแบบนี้เลย ซึ่งก็กระโดดสูงด้วยนะครับ นี่ประมาณนี้ ตัวต่อมานะผมก็จะเป็น Mask Rider Wizard นั่นเอง
仮面ライド
นี่ก็จะเป็นตามนี้เลยครับสำหรับ Mask Rider Wizard นะ ซึ่งก็ sound effect โคตรนานนะครับ <laughs> นานชิบหายเลย ตัวต่อมาครับก็จะเป็น Mask Rider ไกมุนะครับ
仮面ライド
นี่ก็จะเป็นแบบนี้แล้วนะครับผมก็จะกลายเป็น Mask Rider ไกมุเรียบร้อยนะ ก็ถือว่าเท่ใช้ได้นะ มีการแบบสวมชุดเกราะจากข้างบนอ่ะมันลงมาสวมให้เรานะ โคตรเท่นะครับ ต่อมาครับก็จะเป็น Mask Rider Drive นะครับผม
仮面ライド
นี่ Mask Rider Drive นะครับ ก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับ มันก็จะเกี่ยวกับอะไรนะ เกี่ยวกับรถใช่ไหมใช่ปะใช่รถปะเออ ประมาณนั้นแหละมั้ง ตัวต่อมาครับก็จะเป็น Mask Rider Ghost นั่นเอง
仮面ライド
นะก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับ Mask Rider Ghost นะ Mask Rider ผี เออ ผีหลอก ตัวต่อไปครับก็จะเป็น Mask Rider Access นะครับ
仮面ライド。
นี่ก็จะเป็นแบบนี้แล้วนะครับ ก็จะเป็นมาสค์ไรเดอร์ที่เกี่ยวกับเกมใช่ไหมเป็นเป็นเกมปะจำไม่ค่อยได้แล้วนะครับ ตัวต่อมาผมก็จะเป็นนี่ Mask Rider Build นะครับ
仮面ライド。
นะก็จะเป็นประมาณนี้ครับ แปลงร่างเสร็จตั้งนานแล้ว แต่เสียงเอฟเฟกต์ยังไม่หยุดอีกนะ <laughs> โคตรยาว และตัวสุดท้ายครับ ก็จะเป็น Mask Rider จี โอ ครับผม
仮面ライド。
นี่โคตรเท่นะครับสำหรับ จี โอ ของเราครับผมนี่ก็โอ้สุดยอดนะฮะแอนิเมชันการแปลงร่างของมันนะครับ จี โอ นี่โคตรสุดยอดเลยนะมันดูสวยดูอลังการดีนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Add-on Mask Rider Decade นะครับผมก็จะมีตามนี้แหละนะครับก็หมดแล้วไม่มีอะไรแล้ว โอเคครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Add-on Mask Rider Decade นะครับผมแล้วถ้าใครชอบแล้วอยากเล่นนะครับสามารถโหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้เลยนะฮะโอเคครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อแจ้งเตือนว่าคลิปผมมาแล้วนะครับผมโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าผมสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย